นี่คือภาพและข้อความที่ผู้ใช้ Facebook คนหนึ่งในจังหวัดนนทบุรีโพสต์เอาไว้นะคะ หลังจากเข้าไปขอเปิดบัญชีธนาคารแห่งหนึ่ง ในอำเภอปากเกร็ดค่ะ บอกว่าไปยื่นเอกสารประกันของธนาคาร แต่เธออ้างว่าพนักงานบอกว่าต้องถ่ายรูปแล้วก็เซ็นเอกสาร โดยให้นอนรอกับพื้น
อืม
ตรวจสอบไปเจอว่าคนที่โพสต์ข้อความแล้วก็เรื่องราวนี้ คือนางสาวสุภาพรพงสารพี อายุ 37 ปีเป็นชาวอำเภอปากเกร็ด เธอบอกว่าเป็นคนโพสต์เองทั้งภาพแล้วก็เรื่องราว เพราะว่าวันที่ไปธนาคารเนี่ยจะไปเปิดบัญชีกับธนาคาร เพราะว่ามีอุบัติเหตุทาง ถนนเกิดขึ้น แล้วก็มีประกันอุบัติเหตุเอาไว้กับธนาคาร เธอไปประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ตกเขาที่ดอยอ่างขางจังหวัดเชียงใหม่ ตั้งแต่วันที่ 6 กันยายน ก็เลยจะไปเปิดบัญชี แต่เธอบอกว่าไม่ทราบมาก่อนว่าสามารถมอบอำนาจได้ พอไปถึงที่ธนาคารปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ธนาคารบอกให้เธอนอนรออยู่กลางธนาคารแบบนั้นนะคะ 20 นาที หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไปจริงๆธนาคารก็เดินทางมาขอโทษแล้วนะคะ ซึ่งเธอบอกว่าไม่ได้ติดใจจะเอาเรื่องอะไร เพียงแต่อยากจะบอกว่าตัวเธอเองก็เป็นลูกค้า น่าจะพูดจากันหรือว่าให้บริการดีแบบนี้หน่อย
ครับด้านนายสุชาติฤกษ์สุทธิศิริเดชนะครับอายุ 45 ปีซึ่งเป็นพี่ชาย เขาบอกว่าในวันเกิดเหตุได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่แล้วว่าน้องสาวเกิดอุบัติเหตุเดินไม่ได้ นั่งก็ไม่ได้ แต่ว่าทางธนาคารเนี่ยเขายืนยันว่าต้องให้ตัวมาทำเอง จนต้องอุ้มน้องนะฮะเข้าไปในธนาคารแล้วก็วางกับพื้นนี่แหละจนทำเรื่องเสร็จ เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ธนาคารได้เข้าไปขอโทษกับทางครอบครัวแล้ว นอกจากนี้คือว่าทางครอบครัวก็ได้ร้องขอให้ทางเทศบาลนครปากเกร็ดเนี่ย ส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลล้างแผลให้วันละครั้งด้วย เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เนื่องจากว่าเดินทางลำบากเหลือเกิน โดยที่เทศบาลนครปากเกร็ดนะครับจะส่งพยาบาลเข้ามาดูแลทำความสะอาดแผล นะให้ตามที่ผู้ป่วยร้องขอด้วย